สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุฑารัตน์ หน้องมา ผู้อำนวยการกองการศึกษา เป็นผู้กำกับดูแลสถานศึกษาในสังกัด ซึ่งโรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองสตูลก็เป็นโรงเรียนในสังกัดกองการศึกษา โดยผู้บริหารจะมีบทบาทสำคัญในการนำ Project Approach นะคะมาใช้ในการจัดการศึกษา และทำงานโดยการสนับสนุนและส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ ผ่านโครงการที่เน้นการสืบค้นและลงมือปฏิบัติจริง บทบาทของผู้บริหารในการนำ Project Approach มาใช้ก็คือ 1. การสร้างความเข้าใจและสนับสนุน ผู้บริหารต้องเข้าใจแนวคิดของ Project Approach และสนับสนุนไปใช้ในสถานศึกษานะคะ ข้อที่ 2 การจัดสรรทรัพยากร การจัดสรรทรัพยากร จัดสรรงบประมาณ จัดสรรบุคลากร สื่อการเรียนรู้และที่จำเป็นสำหรับ Project Approach นะคะ ลำดับที่ 3 การส่งเสริมการทำงานเป็นทีม การสร้างบรรยากาศในการทำงานเป็นทีม การร่วมมือร่วมใจกันทำงาน การแบ่งปันความรู้กัน การแก้ปัญหาร่วมกัน ก็จะเกิดการทำงานเป็นทีม ข้อที่ 4 การติดตามและประเมินผล เมื่อมีการดำเนินโครงการแล้ว ผู้บริหารต้องติดตามความก้าวหน้าของโครงการ ประเมินผลลัพธ์ที่ได้จากโครงการ และข้อที่ 5 สร้างความตระหนัก ก็คือสร้างความตระหนักของตัวโครงการ และให้เห็นถึงประโยชน์ที่ได้รับจากการเรียนรู้ผ่านโครงการ จะเห็นว่าเด็กๆของเราในสังกัดของโรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองสตูล เด็กๆจะชอบเรียนโครงการ Project Approach มาก เพราะเป็นโครงการที่เด็กได้มีความรู้ในการที่จะสืบค้นตั้งข้อที่จะเรียนรู้ผ่านการเรียนรู้ร่วมกัน และเด็กทุกคนก็มีโอกาสในการที่จะเรียนรู้เสมอภาคและเท่าเทียมกัน ในส่วนของผู้บริหารมีส่วนในการส่งเสริมและสนับสนุน และก็เติมเต็มให้กับการจัดทำโครงการนะคะ หวังว่าเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการที่เด็กนำเสนอจะเป็นประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวมในอนาคต และก็เป็นการส่งเสริมตัวเด็กตั้งแต่วัยปฐมวัย เพื่อปลูกฝังให้เขาเป็นเด็กที่กล้าคิดกล้าทำกล้าที่จะเรียนรู้ในอนาคตขอบคุณค่ะ